เดี๋ยวมึงโดนเต้นดีไม่ว่าเสือกบังกูอีกเดี๋ยวมึงโดน เฮ้ย แจ๊ะด้วย เอาที่มึงสบายใจเลยครับ ย่อด้วยย่อด้วย โอ้แม่เจ้า อ่ะลบด้วยลบเลยให้เป็นลบอ่ะให้เป็นเซตเลย ด้านซ้ายมือเหมือนอัดอั้นเหมือนพ่อแม่ไม่เคยพาเที่ยวเนี่ยครับ ขอแจ๊จริงนี่แจ๊โพ เดี๋ยวเดี๋ยวมึงไปฝึกมึงไปฝึกจากไหนมาวะ เฮ้ยยังไม่จบยังไม่จบ อารมณ์แบบนี้กูว่าพ่อกับแม่ได้กันในผับแน่เลย ยังไม่จบยังไม่จบ เฮ้ย
โอ้ สายเด้า
ไม่ธรรมดาจริง ไม่อายด้วย น้องเขาบอกขอเพลงได้ไหมขัดใจ เอาเพลงนี้ให้เพลงหนึ่ง เพลงนี้เขา request มา
เอาว่าไงสายย่อ
ขอเต้นตามหน่อยน้อง น้องเต้นตามเต้นตามไป ถ้าหาปลา
เอาว่าไงสายย่อ
โอ้โหแม่เจ้า โอ้โหไอ้นั่นไอ้นั่นอะไรกันโดนอะไรวะ
เอาว่าไงสายย่อ
สังเกตสายตา อาการหมั่นไส้
เอาว่าไงสายย่อ
พอ
สายย่อ
พอ พอ กูทนดูต่อไปไม่ไหวจริงๆพออ่ะยืนเรียงลูกเรียงลูก คือน้าจะถามหนูคำหนึ่งว่าหนูเจอน้าปีที่แล้วใช่ไหม แล้วปีนี้คือคือมึงไม่ไปเต้นที่ไหนเลยรอกูทีเดียวใช่ไหมครับ อัดอั้นมากดูแล้วนะครับแล้วก็จัดให้นะครับโอเคนะครับทุกคนโอเคนะครับเป็นไงลูก